เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ Toyota Toyota Camry ปี เก้าสี่ นะครับ เครื่องเกียร์ดี สียังสวยครับ สีสวยเงางาม กับราคาสุดคุ้ม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองราคาจักรยานครับ ขับดีแน่นอนช่วงล่างนิ่มนวล Camry ครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ออโต้ ช่วงล่างแน่นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะระบบไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบ สีสันก็ยังสวยครับยังเงางาม ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ราคาสุดคุ้ม พิกัดดูรถอยู่อ่างทองครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เล่มเอกสารชุดโอนครบ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ